อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้ R3 นะครับคันนี้ปีคศสองพันสิบห้านะครับรถบ้าน คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากเลยนะครับผมสีเดิมโรงงานนะครับ ท่อเดิมนะครับผมของแต่งมีครอบอาร์มตรงนี้นะครับกับบังโคลนหลังแต่งนะครับยางหน้าหลังเต็มนะครับ ท้ายสั้นครบเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นครอบนะครับโซ่สเตอร์สวยๆใหม่ๆนะครับ อันนี้นะครับแต่งรูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจนะครับมาพร้อมเกียร์แต่งนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม หล่อๆเลยนะครับผม รถรวมๆสวยเลยนะครับคันนี้ ชุดสีสวยหมดนะครับคันนี้เลขไมล์หมื่นสามนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ท่อเดิมนะครับผม ไฟเครื่องไม่มีโชว์ เอ บี เอส ขี่ไปดับปกตินะครับผม ประมาณนี้ครับ คันนี้เดี๋ยวของลงของเหลวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับน้ำมันเครื่องหัวทงหัวเทียน ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับฟรีนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับเกียร์แต่งครบนะครับรถรวมๆสวยเล่มสวยครบโอนเลยนะครับผม รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถ้ายังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ